เฮ้ยถ่ายอะไรอ่ะ
เราไม่ได้ถ่ายเธอนะ
ไม่ถ่ายได้ไงก็เห็นอยู่เนี่ย ไหนเอามาดูสิ ขอโทษค่ะ
กำลังจะไปไหนอ่ะ
เราเหรอ
เอ้าก็นั่งกันอยู่สองคน
อ๋อกำลังจะกลับบ้านอ่ะ
กลับบ้านนี่ไปไหนมา
ก็ไปเรียนต่างจังหวัดมากำลังจะกลับบ้าน
อ๋อ แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่งนิยายน่ะ
ฮะแต่งนิยายอะนะ
ทำไมอ่ะแต่งนิยายมันทำไมอ่ะ
เปล่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แล้วแต่งเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ไม่รู้สิรอหาแรงบันดาลใจอยู่อ่ะ
ไปกลับจากบ้านเลยนะ หาแรงบันดาลใจ รีบกลับปะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ
โอเค
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ช่วยหาแรงบันดาลใจไง
เฮ้ยดูกระเป๋า เฮ้ยเอาคืนมานะ บ้าอะไร เป็นโจรได้ไงขโมยของคนอื่นเขาไปทั่ว
ถ้าเราเป็นโจรจริงๆเราจะคืนของเธอเหรอเราแค่จะพาเธอมาเที่ยวเฉย
ก็ชวนกันดีๆก็ได้นี่
ๆถ้าชวนดีๆเธอจะมาเหรอ
ไม่
เห็นไหมล่ะถึงต้องใช้วิธีนี้ไง
ก็เราไม่รู้จักเธอเราจะมากับเธอง่ายได้ยังไง
เราไม่ทำอะไรเธอหรอก เราแค่หาเพื่อนมาเที่ยวเฉย
ง่ายนักนะนายเป็นพวกติดใส่หรือไง
ๆก็ไม่เชิงนะ
ไม่ใช่ได้ไงคนที่เขาทำแบบเนี้ยก็มีแต่พวกติดเท่านั้นแหละหรือไม่ก็พวกบ้า แล้วนี่รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
น่าจะเป็นสระบุรีนะยังไม่เคยมาเหมือนกัน น่าสนใจดีแล้วสรุปเธอจะไปกับเราใช่ไหม
มีทางเลือกด้วยเหรอ
งั้นเราก็ไปกันเถอะ
เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านไปแต่ทำไมหัวใจเราจึงผูกพัน หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ จะบินข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นให้เราต้องเจอกัน สิ่งโลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง
ขอบคุณนะที่พาเรามาเที่ยวอ่ะ เราไม่นึกเลยว่าสระบุรีจะมีที่เที่ยวสวยๆแบบนี้ด้วย
ธรรมชาตินี่แหละคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด ที่อุดมไปด้วยป่าไม้ น้ำตก หรือแม้แต่อาหารการกิน แต่คนเรามัวแต่มองหาสถานที่ไกลๆ โดยไม่เห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว
เดี๋ยวเรานะเราจะกลับแล้วนะ แล้วนายอ่ะ
เราว่าเราจะอยู่สระบุรีสักพัก
นะ
สถานีสระบุรี รับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพนะครับปลายทางสถานี การขบวนที่2กับ3นะครับขณะรถเทียบขบวนออกผู้โดยสารจะได้ขึ้นลงท่ามาท่านอาจได้รับอันตรายครับออกจากสถานีสระบุรีแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองบัวนะครับสถานีต้นทางแก่งคอย ไปสถานีต่อไปครับ
ฮัลโหล
อ๋อยังอยู่สระบุรีอยู่ไหมอ่ะ
ยังอยู่มีอะไรเหรอ
สระบุรีมีที่เที่ยวอีกไหมอ่ะ
มีดิ
ที่ไหนอ่ะ
ถ้าอยากรู้ ก็ตามมาสิครับ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย